สวัสดีค่ะ จากช่องคนช่างฝัน ฝันเห็นกบ ได้ยินเสียงกบ ทำนายฝันว่า เป็นความฝันที่ดี เรื่องหน้าที่การงาน จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีผู้ใหญ่หรือหัวหน้าคอยอุปถัมภ์ ชี้แนะให้ประสบความสำเร็จลุล่วงด้วยดี คนที่ทำงานด้านการค้าขาย จะค้าขายกำไรงาม ยอดทะลุเป้า ขายดิบขายดี คนที่เจ็บป่วย สุขภาพจะดีขึ้น ปัญหาที่ทุกข์ใจจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี ฝันว่าได้จับกบ หรือเห็นกบจำนวนมาก ทำนายฝันว่า อาจมีโชคลาภก้อนใหญ่ทางการเสี่ยงโชค โชคลาภจะมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับปริมาณของกบ ว่ามากหรือน้อย ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ด้านความรัก ทำนายว่าคนโสด ช่วงนี้จะเนื้อหอม มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ คนที่กำลังมองหางาน จะได้รับการติดต่อสัมภาษณ์งาน ส่วนคนที่กำลังจะเจรจาธุรกิจ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ฝันว่ากบกระโดดใส่ ทำนายฝันว่า ท่านจะได้โชคลาภจากการเดินทาง มีเกณฑ์ได้เดินทาง เจ้าของธุรกิจเดือนนี้จะกำไรงาม เห็นลู่ทางในการทำกำไร แต่ก็มีค่าใช้จ่ายมากขึ้น ระวังปัญหาการเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง ระวังการถูกฉ้อโกง หมั่นทำบุญทำทาน ปล่อยกบทำสังฆทาน ฝันเห็นกบ เลขนำโชคคือ 1 9 1 1 1 9 7 9 7 1 0 9 1 4 1 1 7 1 4 ขอขอบคุณที่ติดตามช่องคนช่างฝัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปก่อนใครนะคะ